สวัสดีครับผม CristCuber นะครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับหลักการของ Memory Palace ให้ฟังกันนะครับ ซึ่ง Memory Palace เนี่ยเป็นหลักการที่จะช่วยให้คุณสามารถจำอะไรก็ตามได้นาน และจำได้แม่นยำยิ่งขึ้น Memory Palace เป็นยังไงนั้น ไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า Memory Palace เนี่ยมีชื่อเรียกค่อนข้างจะหลายชื่อทีเดียว ถ้าเกิดคุณไปค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยคุณอาจจะเจอคำว่า Journal Method Roman Room หรือว่า Method of Logi ซึ่งก็ให้เข้าใจว่าทั้งหมดนี้มันก็คืออย่างเดียวกัน แต่ในคลิปนี้ผมใช้คำว่า Memory Palace ตลอดนะครับ โอเค Memory Palace นั้นเป็นหลักการช่วยการจำที่นักแข่งความจำหลายๆคนใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นการจำไพ่และสำรับ การจำค่าพาย การจำคำศัพท์ใน Dictionary หรือแม้กระทั่งจำรูบิกในการเล่นปิดตา โดย Memory Palace เนี่ยจะเป็นการประยุกต์เอาสิ่งที่มนุษย์สามารถจำได้ดี 2 อย่างมาใช้ผสมเข้าด้วยกัน นั่นก็คือการจำแบบเป็นรูปภาพ และการจำสถานที่ โดยวิธีของ Memory Palace นี้ก็คือ ให้เราเอาสิ่งที่เราต้องการจะจำจะกี่อย่างก็แล้วแต่นะ เอาไปวางไว้ในที่ต่างๆ ในสถานที่ที่เราเลือกเอาไว้ แล้วเวลาเราต้องการที่จะนึกมันหรือว่าต้องการจะใช้สิ่งที่เราจำไปเนี่ย เราแค่เข้าไปเดินหามันใน Memory Palace ฟังดูอาจจะงงๆนิดนึง แต่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการฝึก Memory Palace พร้อมกับยกตัวอย่างไปด้วยพร้อมๆกันไปเลย จะได้ไม่งงมาก โอเค อย่างแรกสมมุติว่าผมต้องการจะจำประเทศ 7 ประเทศที่มีอาณาเขต หรือว่าพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ซึ่ง 7 ประเทศนั้นก็คือ รัสเซีย แคนาดา อเมริกา จีน บราซิล ออสเตรเลีย แล้วก็อินเดีย เราจะสามารถนำ Memory Palace มาฝึกในการจำทั้ง 7 ประเทศนี้ได้ยังไง มาดูกันเลย อย่างแรกนั้นให้คุณเลือกสถานที่มาก่อน 1 สถานที่ ซึ่งควรจะเป็นสถานที่ที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว อย่างเช่น บ้าน หรือว่ามหาวิทยาลัย โรงเรียน หรือว่าที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ สถานที่เนี่ยหลักการคือพยายามเลือกให้มันมี object ใหญ่ๆ อยู่หลายๆ อัน หรือว่ามีห้องอยู่หลายๆ ห้อง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงก็ได้นะ อาจจะเป็นสถานที่ในละคร ในนิยาย หรือว่าในเกมก็ได้ อย่างเช่น คุณอาจจะเอาฮอกวอตส์โรงเรียนฮอกวอตส์ในแฮร์รี่พอตเตอร์เป็น Memory Palace ของคุณก็ได้ หรือว่าเอาบ้านที่คุณสร้างใน The Sims หรือว่าเกาะที่คุณสร้างใน Animal Crossing ออกมาเป็น Memory Palace ก็ได้เหมือนกัน อย่างในเคสของผมเนี่ยผมจะยกตัวอย่างด้วยใช้บ้านที่ผมสร้างไว้ใน The Sims เอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ ทีนี้พอเราเลือกสถานที่ได้แล้ว ขั้นต่อมาคือเราจะมากำหนดเส้นทางการเดินของเรา ใช้คำว่ากำหนดเส้นทางการเดินอาจจะดูฟังแปลกๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าพูดในอีกแง่หนึ่งให้เข้าใจง่ายๆคือการเลือกว่า เราจะเอาของที่เราต้องการจำไปวางไว้ตรงไหนบ้าง โอเค อย่างบ้านใน The Sims ของผมนะครับผมจะเริ่มจากที่ห้องนอนก่อน แล้วผมจะให้เตียงเป็นจุดแรกที่ผมจะสำรวจ หลังจากเตียงผมก็จะเดินไปที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ให้เป็นหมายเลข2 แล้วก็ไปที่ตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมายเลข3 แล้วก็เปิดเข้าไปในห้องน้ำ ให้ตัวชักโครกเป็นหมายเลข4 แล้วก็อาบน้ำเป็นหมายเลข5 จากนั้น ผมก็เดินออกจากห้องน้ำไปที่ห้องนั่งเล่น ให้โซฟาเป็นหมายเลข6 ทีวีเป็นหมายเลข7 แล้วก็เข้าไปในห้องกินข้าว ให้โต๊ะกินข้าวเป็นหมายเลข8 แล้วก็ บาร์เป็นหมายเลข9 แล้วก็ตู้เย็นเป็นหมายเลข10 ไม่จำเป็นต้องเป็น10เบอร์ หรือไม่จำเป็นต้องเรียงอะไรตามนี้ก็ได้นะ คือเอาตามสภาพห้องของคุณน่ะ คุณอาจจะมีหลักการก็ได้ว่าแบบห้องนึงเลือก จุดสังเกตไว้5จุด แล้วก็วนตามเข็มหรือวนทวนเข็มนาฬิกา หรือว่าห้องนึงมีจุดสังเกตอยู่3จุด หรือคุณอาจจะเอาทั้งห้องนั้นเป็นจุดสังเกต1จุดก็ได้ แต่ว่าการเลือกจุดสังเกตนั้นพยายามเลือกจุดสังเกตที่มันมีขนาดใหญ่ และมันไม่น่าจะถูกเคลื่อนที่ไปไหนได้ อย่างเช่นเตียง ตู้ โต๊ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพยายามอย่าเลือกสิ่งที่มันซ้ำๆกัน อย่างเช่นในห้องกินข้าวเงี้ย คุณอาจจะมีเก้าอี้ที่เหมือนกันอยู่ 4-5 ตัว ซึ่งคุณก็ไม่ควรจะไปเลือกเก้าอี้ทุกตัวเป็นจุดสังเกต ควรจะเลือกแค่แบบตัวเดียวก็พอ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ ตัดข้ามไปเลยดีกว่า ทีนี้ก็คือให้พยายามฝึกไล่นะครับว่าแต่ละจุดที่เราเลือกไว้เนี่ย อันไหนคือหมายเลขอะไร ถ้าเป็นสถานที่จริงๆเนี่ยก็ถ่ายรูปเอาไว้ แล้วก็ไปทำเป็น PowerPoint ก็ได้ ก็ สมมุติเลือกเตียงเป็นเบอร์1ก็ถ่ายรูปเตียงไว้ แล้วก็ใส่เบอร์1ให้ใน PowerPoint แล้วก็เบอร์2คืออะไร เบอร์3คืออะไร พยายามจำเส้นทางของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นต่อไป โอเค หลังจากที่คุณจำไว้แล้วว่าเส้นทางใน Memory Palace ของคุณเป็นยังไงเนี่ย ขั้นต่อมาคือการที่จะเริ่มจำแล้ว ทีนี้การจะเริ่มจำเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก ผมมีประเทศ 7 ประเทศที่ผมต้องจำถูกไหมครับ แต่การที่เราจะเอาประเทศไปเป็นคำไปวางไว้ในสถานที่ในนั้นเลย มันก็ดู ประหลาดๆไปเนาะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการ จำนี้คือเราต้องแปลงสิ่งที่เราจะจำ ให้เป็นรูปภาพ โอเค ตรงนี้อาจจะต้องพึ่งจินตนาการ สักนิดหนึ่งนะครับ โอเค อย่างเช่นที่ผมบอกไปตอนแรก 7 ประเทศ มาเริ่มไล่ทีละอันกันดีกว่า รัสเซีย อย่างรัสเซียเวลานึกถึงอย่างแรก ผมนึกถึงเหล้าวอดก้า แต่ว่าจะให้นึกถึงขวดเหล้าวอดก้าเฉยๆมันก็ธรรมดาไป ผมก็เลยแปลงจากขวดเหล้าวอดก้าให้กลายเป็นวอดก้าที่เป็น ชายชุดดำในโคนันนะ ทุกคนรู้จักใช่ไหม ต่อมาแคนาดา แคนาดาผมนึกถึง ใบเมเปิล ใบเมเปิล เพราะว่ามันอยู่บนธงชาติแคนาดาเลยถูกไหม แต่ว่าคุณจะเอาใบเมเปิลหนึ่งใบมา มันก็ดูธรรมดาไปหน่อย ผมก็เลยจะนึกภาพถึง กองใบเมเปิล ที่แบบเยอะๆเลย แล้วก็แบบมีใบเมเปิลร่วงลงมา อะไรแบบนี้นะ โอเค ต่อมาคือประเทศอเมริกา ก็ผมจะนึกถึงโดนัลด์ทรัมป์ก็แล้วกัน ต่อมาประเทศจีน ประเทศจีนเนี่ยก็ มีแพนด้านะทุกคนน่าจะนึกออกแล้ว ต่อมาเป็นประเทศบราซิล ประเทศบราซิลเนี่ยก็จะมีสถานที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่ออันนึงคือรูปปั้นพระเยซูที่กางแขนอยู่นะ ผมจะนึกถึงไอ้ตัวรูปปั้นแล้วกัน ต่อจากบราซิลก็คือออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็แน่นอนจิงโจ้ สัตว์ขึ้นชื่อของออสเตรเลียเลย โอเค สุดท้ายคืออินเดีย อินเดียผมจะนึกถึงแกง กะหรี่อินเดีย แต่มันนึกถึงแกงกะหรี่อินเดียเฉยมันก็ประหลาดถูกไหม เวลานึกถึงแกงกะหรี่เนี่ยให้พยายามนึกถึงว่า มีกลิ่นเครื่องเทศ คุณได้กลิ่นเครื่องเทศของแกงกะหรี่นั้นด้วยอ่ะ แบบดมเข้าไปแล้วแบบ อ๋อหอมมากอะไรอย่างเงี้ย โอเค หลังจากที่คุณแปลงทุกอย่างเป็นรูปภาพเสร็จแล้ว ขั้นต่อมาคือการเอาทุกอย่างที่คุณแปลงมาแล้วนั้น ไปวางไว้ในตำแหน่งต่างๆใน Memory Palace แล้วก็เวลาที่คุณจะเอาของไปวางในสถานที่เนี่ย พยายามทำให้มันดูตลกหรือว่าแปลกที่สุด เท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่ายิ่งมันตลกหรือยิ่งมันแปลกเท่าไหร่เนี่ย คุณจะยิ่งจำมันได้แม่นยิ่งขึ้น อย่างเช่นเมื่อกี้ วอดก้าชายชุดดำ กับสถานที่แรกคือเตียงถูกไหมครับ ผมก็จะนึกเป็นว่า เป็นวอดก้ากำลังนอนกระดิกเท้าอยู่บนเตียง จากนั้น อันต่อมาคือใบเมเปิลแล้วก็เป็นโต๊ะคอม ผมก็จะ โต๊ะคอมเต็มไปด้วยกองใบเมเปิลแล้วก็ใบเมเปิลกำลังร่วงลงมาใส่โต๊ะคอมเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ ต่อมาเป็นตู้เสื้อผ้า ผมก็จะ นึกว่า เปิดตู้เสื้อผ้าออกมาแล้วเจอโดนัลด์ทรัมป์กำลังโดนจับมัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบโดนลักพาตัวมาเนี่ยเนาะ โอเคต่อไปคือหมีแพนด้าแล้วก็ ชักโครกถูกไหมผมก็จะนึกว่าหมีแพนด้ากำลังถ่ายหนักอยู่ที่ชักโครก แล้วก็อาจจะ อะไรเดียนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วย โอเคต่อไปคือรูปผมนึกถึงรูปปั้นพระเยซูถูกไหมที่นั่งกางแขนอยู่ผมก็จะนึกว่า รูปปั้นพระเยซูกำลังแช่อยู่ในน้ำ ที่กำลังร้อนได้ที่พอดีพระเยซูทำหน้าแบบ สบายจริงๆเลยน้ำนี่กำลังดีจริงๆโอเคต่อมาคือประเทศออสเตรเลีย และก็สถานที่ก็คือโซฟา อันนี้ผมก็จะนึกถึง จิงโจ้กำลังนั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็กำลังลูบหัวลูกที่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องอยู่ สุดท้ายก็เป็นแกงกะหรี่กับทีวีถูกไหม ผมก็จะนึกว่าในทีวีเนี่ยกำลังฉายรูปแกงกะหรี่อยู่ แล้วก็ กลิ่นแกงกะหรี่ก็โชยออกมาจากทีวี ทีนี้พอคุณต้องการจะ ทบทวนว่าประเทศทั้ง 7 ประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นมีอะไรบ้าง คุณก็แค่เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วก็ไล่สถานที่ไป เตียงมีอะไร เตียงมีวอดก้านอนอยู่ โต๊ะคอมมีอะไร โต๊ะคอมมีใบเมเปิลร่วงลงมาใส่เต็มไปหมด แล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆในบ้าน ถ้าคุณต้องการจำประเทศเพิ่มขึ้น ก็เอาประเทศแปลงเป็นรูปภาพแล้วก็ใส่มันเข้าไปในสถานที่ต่อไป คุณฟังดูเมื่อกี้มันอาจจะดูประหลาดอะเนาะ แล้วก็แบบเดี๋ยวก่อนสิ แทนที่จะจำประเทศแค่เป็น 7 ประเทศ แต่ต้องมานั่งจำอะไรแบบนี้เลยเหรอ มันไม่ยิ่งกว่าเดิมเหรอ แต่ว่า มันช่วยให้คุณจำได้จริงๆนะ คุณลองนึกดูสิ อะไรอยู่บนเตียงเอ่ย วอดก้านอนอยู่ อะไรอยู่บนชักโครก หมีแพนด้าถ่ายหนังบนชักโครกอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ เห็นไหมมันช่วยให้คุณจำได้อยู่เหมือนกันนะ และยิ่งถ้าเกิดต้องจำนานๆเนี่ย การจำแบบอย่างเนี้ยมันจำได้นานกว่าการนั่งท่องประเทศทั้ง 7 ประเทศไปเรื่อยๆ ทีนี้พอสมมุติว่าคุณต้องการจำอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับประเทศนี้แล้วล่ะ ควรทำยังไงดี ควรใช้ Memory Palace ที่เดิมดีไหม คำตอบก็คือ ไม่ควรนะ คือมันจะทำให้คุณสับสน เวลาคุณนึกถึงตอนแรก โอเค บนเตียงมีอะไร บนเตียงมีวอดก้า บนเตียงมีไฟฉาย บนเตียงมีปิกาจู โอเค ประเทศอะไรวะ มันทำให้คุณสับสน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติคุณต้องการที่จะ จำอะไรอย่างอื่นใหม่ ก็ให้ ไป เพิ่มสถานที่ Memory Palace สถานที่ใหม่เข้ามา อย่างเช่น เมื่อกี้ผมใช้บ้านไปแล้วในการจำประเทศ สมมติคุณต้องการจำสายพันธุ์หมาที่คนนิยมเลี้ยงมากที่สุด คุณก็อาจจะใช้มหาลัยเป็น Memory Palace ใหม่ของคุณก็ได้ เอาละครับ และนี่ก็คือหลักการของ Memory Palace ทั้งหมดนั่นเอง อาจจะดูค่อนข้างงงๆหน่อย แต่ว่ามันฝึกง่ายมากๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานคุณก็สามารถ ประยุกต์หลักการ Memory Palace ในการจำอะไรก็ตามได้แล้ว ก็อย่าลืมไปฝึกฝนกันดูนะครับผม ผมเชื่อว่า Memory Palace จะช่วยให้คุณมีความจำที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ใครมีอะไรที่สงสัยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบอธิบายให้ฟัง
ก่อนจะจบคลิปนี้ผมจะสรุปวิธีการฝึก Memory Palace ให้ฟังกันอีกสักรอบนะครับผม ขั้นแรกนั้นให้คุณเลือกสถานที่ที่จะนำมาใช้เป็น Memory Palace ซะก่อน จะเป็นสถานที่อะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นสถานที่ที่คุณรู้จักมันเป็นอย่างดี ข้อที่ 2 หลังจากที่คุณเลือกสถานที่ได้แล้ว ให้กำหนดจุดสังเกต หรือเส้นทางการเดินในการสำรวจ Memory Palace ของคุณเอาไว้ พยายามเลือกจุดที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ ๆ หรือสิ่งที่มันไม่น่าจะเคลื่อนย้ายได้ ขั้นต่อมาขั้นที่ 3 คือการแปลงสิ่งที่คุณต้องการจะจำไปเป็นรูปภาพ ขั้นที่ 4 นำสิ่งที่คุณต้องการจะจำที่คุณแปลงเป็นรูปภาพแล้วจากข้อที่ 3 ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ในจุดสังเกตที่คุณเลือกไว้ในข้อที่ 2 และข้อที่ 5 เมื่อคุณต้องการที่จะทบทวนความจำเหล่านั้น คุณก็แค่เข้าไปเดินท่องในสถานที่เหล่านั้นในหัวของคุณเอง คุณเจออะไร คุณก็แปลงจากรูปภาพนั้นกลับไปเป็นข้อมูลที่คุณแปลงมา และทั้งหมดนี้ก็คือหลักการของ Memory Palace นะครับผม อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ สวัสดีครับ